ปกติก็คือใช้บริการตู้นี้อยู่แล้วนะคะ ที่ใช้ก็เอ่อบริการดีตัดเงินไวได้ของไวก็คือไม่ต้องรอนาน ก็เดี๋ยววันนี้เพิ่งสมัครสมาชิกวันแรกได้พรีเมียมวันนี้ มาสมัครกันเยอะๆนะ
ค่ะสวัสดีค่ะ อันนี้ปกติก็ใช้อันนี้อยู่แล้วนะคะ ก็คือเคยซื้อบ้างแต่ยังไม่เคยสะสมแต้มเลยพอดีเห็นบูธน่าสนใจค่ะ ก็เลยเข้ามาสมัคร แล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะสะสมแต้มไปเรื่อยๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ปกติก็คือกดกดใช้เอ่อกดซื้อสินค้าในตู้นี้อะค่ะ อยู่บ่อยๆเหมือนกัน แต่ว่ายังไม่เคยสมัครสมาชิกเลยวันนี้เป็นวันที่มีกิจกรรมก็ก็ได้ลองสมัครแล้ว น่าจะได้ใช้ส่วนลดของมันดู
ก็ใช้งานสะดวกค่ะ แต่ว่าวันนี้ก็พี่เขามีแคมเปญให้เป็นเป็นการแบบสมัครลูกค้าแบบเปิดแอปพลิเคชันเขาเรียกว่าอ่าอะไรนะคะแอปพลิเคชัน SUNVI สะดวกสบายมากค่ะ แล้วก็คิดว่าการใช้งานในรอบต่อไปก็จะสะดวกสบายมากขึ้นค่ะ